เพื่อนๆเคยกินนิ่มไหมครับ เพื่อนๆเคยเห็นนิ่มไหมครับ ตัวนิ่มจะคล้ายๆผึ้งครับ แต่รังเล็กและตัวเล็กกว่าครับ แถมน้องไม่ค่อยดุเหมือนผึ้งครับ กราบสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเปาสายบันเทิงครับ วันนี้จะมาตำน้ำพริกนิ่มกินครับ ไม่ได้กินนานแล้วครับ ส่วนคลิปนี้ก็ถ่ายนานแล้วครับ ก็เป็นต้นทิ้งถ่อนนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งเขาเรียกผักอีสึครับ แต่ละพื้นที่ก็เรียกไม่เหมือนกันครับ บ้านเพื่อนๆเรียกว่าอะไรครับ ผักแบบนี้ เอาไปลวกกินกับน้ำพริก หรือว่าเอาไปนึ่งกินกับปลานี่อร่อยมากครับ แล้วยังมีโภชนาการทางอาหารสูงมากครับ วันนี้ก็มีบรรยากาศท้องทุ่งนาสวยๆแบบนี้มาฝากนั่นแหละครับ แต่ผมก็เริ่มเสียวแล้วนะครับ เพราะว่ากิ่งของต้นทิ้งถ่อนนี่หักง่ายอยู่เหมือนกันก็อยากจะถามเพื่อนๆเหมือนกันครับ
ครับ
ว่าเอาผักทิ้งถ่อนไปทำเมนูอะไร หรือเอาไปกินกับน้ำพริกอะไรถึงจะอร่อยรบกวนคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ
รบ
เดี๋ยวปีหน้าจะลองเอาไปทำดูครับ ในส่วนของเครื่องน้ำพริกก็มีพริกแดงหอมกระเทียมปลาทูหอมน้ำปลาน้ำปลาร้าแค่นี้พอครับ
แดง
อันดับแรกผมก็นำพริกกระเทียมอีกกันนำ <laughs> ยังไม่ได้ทอนสงสัย ผมก็นำพริกกระเทียมหอมหัวแดงแบบนี้แล้วล่ะครับ ไปคั่วก่อนครับ มือสั่นๆอยู่นะครับ ตัดคลิปเสร็จก่อนน่าจะได้แอบไปจวดสักป๋องสองป๋องเมื่อเราคั่วพริกเสร็จแล้วเราก็มานึ่งข้าวเหนียวอี
ครับ
<laughs> พูดอย่างน้ำมันคงชัดเปรี้ยเสร็จแล้วผมก็เอาปลาทูหอมนี่แหละครับที่ห่อใบตองเอามายัดใต้เตาครับ ยัดได้สักพักเปลี่ยนใจเอามาปิ้งดีกว่าครับ จะได้สุกไวๆครับ ส่วนพริกกระเทียมหอมหัวแดงเราก็ตำให้ละเอียดเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องเมื่อตำจนละเอียดประมาณนี้แล้วก็ใส่ปลาทูหอมที่เราย่างนั่นแหละครับ แล้วก็ตามด้วยนิ่มเลยครับ รสชาติของน้ำพริกนิ่มก็ออกเผ็ดๆมันๆครับ เหมือนเอาปลาทูกับไข่มาตำรวมกันครับ รสชาติก็อร่อยดีครับ เพื่อนๆมีนิ่มเพื่อนๆก็สามารถทำเมนูนี้ได้เลยครับนึ่งข้าวเหนียวร้อนๆนี่แซ่บแน่นอนครับ ส่วนในเครื่องปรุงก็นั่นแหละครับ ใส่น้ำปลาร้าน้ำปลาชูรสแค่นั้นพอครับ เสร็จแล้วครับอเนาะแม่แซมไซจูเด้อจูจาโดยดึงโดมาครับพ่อแม่พี่น้องมาข้าวด้วยกันครับข้าวเหนียวก็สุกพอดีครับ นี่ผึ่งร้อนๆแบบนี้แล้วยกใส่กระติบนี่สุดยอดเลยครับ วันนี้ผมก็มีผักสองอันครับข่าอ่อนแบบนี้กับผักทิ้งถ่อนครับ ส่วนผักทิ้งถ่อนเราจะต้มนานๆหน่อยครับ ลวกแป๊บเดียวไม่ได้ครับ กินแล้วจะฝาดครับ ต้องต้มนานๆสักพักนะครับ ประมาณห้านาทีถึงสิบนาทีครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ <laughs> เสียงรอทำไม ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับกราบสวัสดีครับ
วันนี้ก็ผักตามฤดูกาลครับ ผักทิ้งถ่อน ก็ลืมผักกลุ่มด้วยนี่ ผักกลุ่มแช่ไว้ในตู้เย็น อืม ข่าอ่อน จ้วงข้าวเหนียวงี้ครับ แซ่บ ชะอมชะอม ชะอมก็หาเก็บตามริมรั้วข้างบ้านนี่แหละครับ พืชผักก็หาเองตามแถวบ้าน อืม กินกับเมนูอะไรก็อร่อยครับ ครับผมก็นั่นแหละครับนำเสนอวิถีชีวิตบ้านๆหรือว่าอาหารบ้านๆอย่างนี้ครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับส่วนคลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ